อันนี้เขาหมาจูมันเหมือนหมาฮะเหมือนหมาจูไง เออ เขาตั้งชื่อตามรูปนะ นี่คือเกาะปันหยีนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะขากลับนะจะเป็นหมู่บ้านชาว ประมงนะเขาจะมีหมู่บ้าน มีคนอยู่ที่นี่เลยนะครับอาศัยอยู่ที่นี่เลย สวยมากเลยตรงนี้จุดไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะนี่ถ่ายมุมนี้ก็ได้ครับสวยมาก อยู่ ที่ท่าเทียบเรือเกาะปันหยีนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งเรือไปเที่ยวกัน นี่คือท่าเรือที่เราจะต้องมารอนะครับ จำนวนผู้โดยสารสูงสุดห้าคนแต่เรามีเด็กสองคน แล้วก็ผู้เดินทางคือเด็กชายทาวิน ตอนนี้เรารอเรืออยู่นะครับ เดี๋ยวลุงจะพาไปให้เราไปที่เกาะอะไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่ระหว่างทางครับ ชมวิวกันก่อนนะครับริมหาดนะครับ ตอนนี้ลูกเกาะจะลูกใหญ่หน่อยนะ ตรงนู้นน่าจะเป็นเกาะอะไรครับตะปูใช่ไหมครับนี่กลมๆนู่นต้องตั้งสูงๆนะ ไฮไลท์ที่นี่ครับ เคยจะพูดเคย อันนี้คือนี่กำลังหาอยู่นะครับกำลังหา ที่เอาไปทำกะปิครับเคยตัวเคยนะ อันนี้ได้รู้ครับว่าทำยังไง พี่กับน้องก็รักแม่มากนะครับช่วงนี้รักแม่ นี่ครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้จะถึงตรงจุดหมายที่เราต้องการเข้าไปถ่ายรูปกัน อันนี้เขาหมาจูมันเหมือนหมาฮะเหมือนหมาจูไงเออ เขาตั้งชื่อตามรูปนะ เดี๋ยวนี้เราจะเจอหลายเขานะ เอาที่เขาแรกก่อน นี่คือเกาะปันหยีนะครับ เดี๋ยวเราจะแวะขากลับนะจะเป็นหมู่บ้านชาว ประมงนะเขาจะมีหมู่บ้าน มีคนอยู่ที่นี่เลยนะครับอาศัยอยู่ที่นี่เลย เป็นชาวทะเลอยู่ที่นี่นะครับประจำ อ่าวพังงาเลยนี่ มีร้านอาหาร ท่าเรือบ้านเกาะปันหยีนะครับนี่ชาวบ้านที่อยู่เกาะปันหยีนี่ นี่เป็นร้านอาหารหมดเลย เป็นที่ร้านอาหารหมดเลย
ของแท้เลย โอ้ย
อยู่ถึงเกาะตะปูแล้วนะครับไฮไลท์ของที่นี่ครับ สวยมากเลยตรงนี้ อ๋อถ่ายจากมุมนู้นออกมาตรงนี้ เราก็ถึงเขาตาปูแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะต้องผ่านจุดคัดกรองกันนะ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าถ้ำด้วยใช่
มีห้องน้ำด้วยดูมีห้องน้ำห้องน้ำน่าเข้ามาก
ตอนนี้เราอยู่ที่เขาตะปูแล้วเนี่ยนะคะ ปลาเดี๋ยวรีบพาเข้าไปดูครับ
เขาตะปูค่ะ
ปลาลูก
อันนี้ที่
ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินก่อนนะครับคัดกรองด้วย ต้องเสียค่าเข้าด้วยใช่ไหมครับใหญ่หกสิบเด็กสามสิบนะอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปข้างในกัน ดูครับนี่เขาเรียกเขาตะปูใช่ไหม
ครับเขาตาปูก็เหมือนกันครับ
อืมไป ตอนนี้อลิซทาวินก็เล่นทรายกันนะครับผม ไปลูกไปถ่ายไฮไลท์ตรงนู้นกัน เดี๋ยวเราเข้าขึ้นไปถ่ายรูปกันที่เขาตะปูกันนะครับ วันนี้แข็งแรงมากเลย ไปขึ้นทางไหนก็ได้ครับมีสองฝั่งครับเชิญครับผม หอยมาเลยนั้นระหว่างทางเดินนิดเห็นปะเป็นเปลือกหอยละเอียดมากเลยใช่ไหมครับทาวิน ป้าเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกันป้าลูก นี่จุดไฮไลท์อยู่นี้นะนี่ถ่ายมุมนี้ก็ได้ครับสวยมาก นี่ไฮไลท์อยู่มุมนี้นะครับตรงเขาตาปูตรงนี้นะ นี่ครับหลักฐานนะครับว่าเรามาถึงเขาตาปูแล้วนะครับเป็นแห่งชาติ Phangงานี่เราถึงแล้วนะครับ ยอดเลย นี่เขาเรียกว่าถ้ำลอดรถนะครับ ถ้าเป็นเรือเล็กก็ลอดเข้าไปได้นะครับ ข้างบนก็จะมีพญานาคอยู่ด้านบนโอ้นี่ไปนู่นโอเคไปกันแล้วครับตอนนี้นี่ครับ ถึงแหล่งเลยครับนี่ปูม้านะครับอยู่ในกระชังเลยนะครับ เดี๋ยวเรามากินที่ทำการกำนันนะเขาบอกอาหารสดอร่อย